จายสิงห์แห่งประเทศไทย ถนนวิภาวดีรังสิต โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เจ็ด แปด สี่ แปด เก้า
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมครับพบกับดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลในรายการคัดข่าวเด่นทุกค่ำคืนวันอังคารค่ะแล้วก็ในช่วงท้ายของรายการวันนี้นะคะเราจะไปสนทนากันค่ะกับท่านรองเลขาธิการกพรรักษาราชการแทนเลขาธิการกพรนะคะแต่ว่าช่วงนี้เราไปติดตามข่าวในรอบวันกันก่อนค่ะ
คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบมาตรการให้ความช่วยเหลือภัยแล้งภายใต้วงเงิน เจ็ดพัน ล้านบาทด้านนายกรัฐมนตรีเป็นห่วงสถานการณ์วาตภัยและน้ำท่วมขอให้ประชาชนติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนประชาชนใน สิบหก จังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานและภาคใต้ฝั่งตะวันตกให้ระวังอันตรายจากภาวะน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเนื่องจากระยะนี้จะมีฝนตกหนาแน่นและมีฝนตกหนักในบางแห่ง นายกรัฐมนตรีย้ำให้การร่างรัฐธรรมนูญเป็นไปตามกรอบเวลาที่กำหนดระบุหากร่างรัฐธรรมนูญไม่ผ่านความเห็นชอบหรือไม่ผ่านการทำประชามติจะต้องเลือกตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นมายกร่างใหม่ยืนยันรัฐบาลทำงานตามรถแมพที่วางไว้ขณะที่โฆษกคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญเชื่อว่าจะไม่มีการคว่ำร่างรัฐธรรมนูญตามกระแสข่าวอย่างแน่นอนเพราะการแก้ไขได้ดำเนินการโดยยึดหลักประโยชน์ของประเทศชาติ สมาชิกสปช.ขอให้ทบทวนข้อเสนอให้มีการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับการคลังและงบประมาณที่ให้ยกเลิกเงินภาษีสรรพสามิตเหล้าบุหรี่จัดสรรให้หน่วยงานโดยตรงแต่ให้รัฐเป็นผู้จัดสรรแทนซึ่งจะส่งผลกระทบต่อการทำหน้าที่ของสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส สำนักงานสสส องค์กรสนับสนุนการกีฬาแห่งชาติอีกทั้งอาจถูกการเมืองและกลุ่มผลประโยชน์เข้าครอบงำ พระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ฉบับใหม่มีผลบังคับใช้แล้ววันนี้เป็นวันแรกเตือนกลุ่มนักธุรกิจหากนำภาพหรือเรื่องราวและคลิปวิดีโอมาเผยแพร่โดยไม่ได้ขออนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์จะมีความผิดมีโทษปรับตั้งแต่ ห้าหมื่น ถึง สี่แสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับส่วนประชาชนโดยทั่วไปยังสามารถทำได้หากไม่นำไปใช้ในทางธุรกิจห้ามแก้ไขเปลี่ยนแปลงและต้องอ้างอิงแหล่งที่มาทุกครั้ง ศาลฎีกาตัดสินจำคุกนายชนสวัสดิ์อัศวเหมอดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการเป็นเวลาสองปีโดยไม่รอลงอาญาในคดีทุจริตเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลนครสมุทรปราการปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ตำรวจจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับฐานร่วมกับทีมยูฟันฉ้อโกงประชาชนเพิ่มอีกสองคนระบุเป็นระดับแม่ทีมชักชวนโน้มน้าวประชาชนเข้าร่วมลงทุนกับบริษัทขณะที่ผู้ต้องหายังปฏิเสธไม่ได้เป็นผู้สมรู้ร่วมคิด
กรมเจ้าท่ากระทรวงคมนาคมได้จัดกิจกรรมท่าเรือสะอาดปลอดภัยถวายสมเด็จพระเทพ หกสิบ พรรษา เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ ห้า รอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เมื่อวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีนายจุฬาสุขมานพ อธิบดีกรมเจ้าท่าเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมพร้อมทำความสะอาดท่าเรือร่วมกับจิตอาสาเจ้าหน้าที่กรมเจ้าท่าอาสาวารีผู้ประกอบการและประชาชน
โครงการนี้เป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพนะครับ หกสิบ พรรษานะครับ ก็โครงการนี้เป็นโครงการหนึ่งในโครงการที่ที่กรมเจ้าท่าร่วมด้วย หลักเราก็พยายามจะเชื่อมโยงสิ่งที่กรมเจ้าท่ากับประชาชนอยู่ด้วยกันนะครับ ก็คือเราจะช่วยดูความปลอดภัยของแล้วก็ความสะอาดของท่าเรือวันนี้ก็มาช่วยกันทำความสะอาดครับก็เพื่อให้ประชาชนได้ได้ สภาพของท่าเรือที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็เพื่อเป็นต่อไปเพื่อก็อยากให้ประชาชนช่วยกันดูแลความสะอาดความเรียบร้อยอะไรต่างๆให้ให้ดีขึ้นกว่าแล้วก็รักษานี้เอาไว้ฮะ
ท่าเรือสะอาดปลอดภัยถวายสมเด็จพระเทพ หกสิบ พรรษาเป็นกิจกรรมรณรงค์รักษาความสะอาดท่าเรือโป๊ะเทียบเรือให้มีความสวยงามสะอาดและปลอดภัยโดยการรณรงค์ทำความสะอาดในครั้งนี้เริ่มต้นที่บริเวณท่าเรือโป๊ะเทียบเรือตลอดริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาจำนวน สิบเจ็ด ท่าอาทิท่าราชวงศ์ท่ามหาราชท่าช้างท่าสาทรและท่าเตียนรวมทั้งบริเวณกรมเจ้าท่าและท่าเรือริมฝั่งแม่น้ำในเขตจังหวัดนนทบุรีประกอบกับในปีนี้รัฐบาลได้กำหนดให้เป็นปีท่องเที่ยววิถีไทยการจัดกิจกรรมท่าเรือสะอาดปลอดภัยถวายสมเด็จพระเทพ หกสิบ พรรษาของกรมเจ้าท่าจึงมีส่วนช่วยส่งเสริมศักยภาพด้านการท่องเที่ยวทางน้ำและสร้างจิตสำนึกในการรักษามาตรฐานความปลอดภัยทางน้ำส่งผลให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวหันมาใช้บริการด้านการคมนาคมขนส่งทางน้ำกันมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง กรมเจ้าท่าร่วมใส่ใจความปลอดภัยห่วงใยสิ่งแวดล้อมทางน้ำ หลังจากที่มีการประกาศใช้พรบการอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตของทางราชการพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และมีผลบังคับใช้นะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาสำนักงานกพรนะคะได้จัดทำเว็บไซต์ศูนย์รวมข้อมูลเพื่อติดต่อราชการ ดับเบิลยู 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 ดอท อินโฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช เพื่อรวบรวมข้อมูลรายละเอียดต่างๆนะคะที่มีอยู่ในคู่มือสำหรับประชาชนของทุกๆหน่วยงานไว้ในจุดเดียวกันเพื่อให้ประชาชนผู้ใช้บริการสามารถเข้าถึงข้อมูลการให้บริการของหน่วยงานภาครัฐได้ง่ายๆผ่านทางช่องทางออนไลน์นะคะแล้วก็ยังมีการจัดทำสายด่วน หนึ่ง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  ต่อ สองสอง นะคะเพื่อให้สอบถามรายละเอียดหรือว่าท่านจะติดต่อนะคะที่ศูนย์อำนวยความสะดวกที่ชั้นหนึ่งอาคารกพเดิมถนนพิษณุโลกเขตดุสิตก็ได้นะคะตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเว้นวันหยุดราชการค่ะ
น้ำทรงคุณค่าหล่อเลี้ยงทุกชีวิตให้รุ่งเรืองแจ่มใส มาสร้างความหวังเพื่ออนาคตของเมืองไทย ปลูกใจรักษาป่าและต้นไม้ เพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่
Pick Up ต้อง Isuzu D-Max ฉลองสถิติประหยัดสูงสุด ยี่สิบหกจุดสี่หก กิโลเมตรต่อลิตร จากการแข่งขัน Isuzu Insight Big Challenge พิเศษสถิติ ยี่สิบหก กิโลลิตร แจกทั่วทิศ ยี่สิบหก ล้านลุ้นบัตรกำนัลรวม ยี่สิบหก ล้านบาท ที่โชว์รูม Isuzu ทั่วประเทศถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้
กรมพละศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา จัดการประกวดออกกำลังกายถวายแม่ของแผ่นดิน สิบสอง สิงหามหาราชินี ขอเชิญชวนเด็กเยาวชน และประชาชนทั่วไปที่รักการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ ร่วมประกวด ร่วมชม และร่วมเชียร์ ชิงเงินรางวัลกว่า ห้าแสน บาท พร้อมถ้วยรางวัล พบกันพุธที่ สิบสอง สิงหาคมนี้ เริ่มตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไป ณ สนามสุขพัชลาไสยสอบถามข้อมูลได้ที่ ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สาม ห้า เจ็ด
ปิกอัพต้อง Isuzu D-Max ฉลองสถิติประหยัดสูงสุด ยี่สิบหกจุดสี่หก กิโลเมตรต่อลิตร จากการแข่งขัน Isuzu Insight Big Challenge พิเศษสถิติ ยี่สิบหก กิโลลิตร แจกทั่วทิศ ยี่สิบหก ล้านลุ้นบัตรกำนัลรวม ยี่สิบหก ล้านบาท ที่โชว์รูม Isuzu ทั่วประเทศถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้
สนับสนุนโดย สิงห์ คอร์ปอเรชั่น ปิกอัพต้อง Isuzu D-Max พรบการอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตของทางราชการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โปร่งใสชัดเจน สะดวก รวดเร็ว ถูกต้องตรงเวลา
อังเคล ดิมาเรียกองกลางทีมชาติอาร์เจนตินาของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเดินทางถึงกรุงโดฮาประเทศกาตาร์เรียบร้อยแล้วพร้อมเข้าตรวจร่างกายกับเปเอสเชปารีสแซงต์แชร์กแมงทีมยักษ์ใหญ่แห่งฝรั่งเศส กองกลางวัย ยี่สิบเจ็ด ปีย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลที่ผ่านมาด้วยค่าตัวสูงสุดของอังกฤษ ห้าสิบเก้าจุดเจ็ด ล้านปอนด์หรือประมาณ สามพันสองร้อยยี่สิบสาม ล้านบาทแต่ไม่สามารถโชว์ฟอร์มสุดยอดออกมาได้ทำให้ตกเป็นข่าวว่าเตรียมย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยมี เปเอสเช ที่ให้ความสนใจ ทางนี้หากอังเคล ดิมาเรียผ่านการตรวจร่างกายกับปารีสแซงต์แชร์กแมงคาดว่าการย้ายทีมครั้งนี้จะมีค่าตัวอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ สองพันสองร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทพร้อมเซ็นสัญญานาน สี่ ปี ทางด้าน Daily Express สื่อชื่อดังของอังกฤษรายงานว่าเอ็ด วูดเวิร์ดประธานสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมเดินทางสู่ประเทศสเปนเพื่อพูดคุยเจรจากับบาร์เซโลนาทีมยักษ์ใหญ่แห่งลาลิก้าสเปนในการคว้าตัวเปโดโรดริเกซศูนย์หน้าทีมชาติสเปนมาร่วมทีมก่อนหน้านี้คุณแม่ของเปโดออกมายืนยันว่าลูกชายของตนเองเตรียมย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยมีปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความสนใจในการเซ็นสัญญากับกองหน้าวัย ยี่สิบแปด ปีรายนี้ซึ่งหากการย้ายทีมเกิดขึ้นเปโดโรดริเกซจะมาแทนที่อังเคล ดิเมเรียกองกลางทีมชาติอาร์เจนตินาที่เตรียมย้ายไปร่วมทีมปารีสแซงต์แชร์กแมง ขณะที่สโมสรลิเวอร์พูลแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศยืนยันผ่านเว็บไซต์ของสโมสรว่า
You know, it's hard to show uh, your emotion when
คริสเตียน เบนเตเก้ กองหน้าทีมชาติเบลเยียม
you just come from to do something good, but
จะสวมเสื้อ หมายเลขเก้า ลงแข่งขันในฤดูกาลหน้าสำหรับเบอร์เก้าของลิเวอร์พูลผ่านการสวมใส่กับนักเตะชื่อดังมาอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นเอียนรัต
of course I'm, I'm very happy.
ร็อบบี้ ฟาวเลอร์ นิโคล่า อเนลกา เอลฮัจจิดิยุป ซิเซ่เฟอร์นันโด
I think that's the right club for me because um, I had a good talk with the manager
ตอ เรสแอนดี้แค โรยาโกอัตปาส และริกกี้แลมเบิร์ต
and uh, I wanted to be part of uh, his project.
กองหน้าทีมชาติอังกฤษที่ย้ายไปร่วมทีมเวสต์บรอมวิชอัลเบียนด้วยสัญญา สอง ปี ด้านการแข่งขันว่ายน้ำชิงแชมป์โลกฟีน่าเวิลด์แชมเปี้ยนชิพครั้งที่ สิบหก ที่เมืองคาซานประเทศรัสเซียประเภทเดี่ยวผสม สองร้อย เมตรหญิงผลการแข่งขันปรากฏว่าคาตินกาออสซูจากฮังการีคว้าเหรียญทองไปครองด้วยเวลา สอง นาที หกจุดหนึ่งสอง วินาทีพร้อมทำลายสถิติโลกของอาเรียนาคูคอสจากสหรัฐอเมริกาที่ทำเอาไว้ในรายการชิงแชมป์โลกปี สองพันเก้า ที่กรุงโรมประเทศอิตาลี ศูนย์จุดศูนย์สาม วินาที ขณะที่ผีเสื้อ หนึ่งร้อย เมตรหญิงซาราโซสตรอมจากสวีเดนว่ายเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกด้วยเวลา ห้าสิบห้าจุดหกสี่ วินาทีคว้าเหรียญทองไปครองพร้อมทำลายสถิติโลกที่ทำเอาไว้ในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา ศูนย์จุดหนึ่งห้า วินาทีส่วนเหรียญเงินตกเป็นของเจเนสออสเตเซนจากเดนมาร์กและเหรียญทองแดงเป็นของลู่เหยิงจากจีน
ทิ้งท้ายในช่วงนี้นะคะมีข่าวฝากจากกรมพละศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะจัดการประกวดนะคะออกกำลังกายถวายแม่ของแผ่นดิน สิบสอง สิงหามหาราชินีค่ะซึ่งจัดขึ้นเพื่อร่วมเฉลิมฉลองนะคะเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสาม พรรษาค่ะซึ่งงานจะจัดขึ้นนะคะในวันพุธที่ สิบสอง สิงหาคมนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาที่สนามสุพัชลาไสยนะคะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะคะผู้ที่สนใจเข้าร่วมประกวดการออกกำลังกายนะคะประกอบเพลงเป็นทีมทีมละสามสิบคนค่ะโดยแต่ละทีมนะคะสามารถเลือกรูปแบบการออกกำลังกายตามที่ต้องการได้เลยนะคะอาจจะเป็นแอโรบิกนะคะอาจจะเป็นเต้นนะคะอาจจะเป็นไม้พลองก็ได้นะคะพร้อมชิงถ้วยรางวัลและเงินรางวัลนะรวมกว่า ห้าแสน บาทค่ะสามารถสมัครได้นะคะตั้งแต่วันนี้ถึง สิบสอง สิงหาคมนี้ค่ะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่กรมพละศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะ ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สาม ห้า เจ็ด ค่ะหรือที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์โครงการนะคะ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง แปด เจ็ด เจ็ด แปด ศูนย์ ถึง สี่ ค่ะ
กรมพละศึกษา การท่องเที่ยวและกีฬาจัดการประกวดออกกำลังกายถวายแม่ของแผ่นดิน สิบสอง สิงหามหาราชินีขอเชิญชวนเด็กเยาวชนและประชาชนทั่วไปที่รักการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพร่วมประกวดร่วมชมและร่วมเชียร์ชิงเงินรางวัลกว่า ห้าแสน บาทพร้อมถ้วยรางวัลพบกันพุธที่ สิบสอง สิงหาคมนี้เริ่มตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปณสนามสุขพัชลาไสยสอบถามข้อมูลได้ที่ ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สาม ห้า เจ็ด
ทัวร์ลวงส่วนใหญ่จะใช้วิธีขายแพ็กเกจทัวร์ผ่านเว็บไซต์ทั้งๆที่บริษัทแจ้งปิดกิจการไปแล้ว ดังนั้นเพื่อป้องกันการตกเป็นเหยื่อเมื่อซื้อทัวร์ควรเลือกใช้บริการจากบริษัทที่ได้รับอนุญาตอย่างถูกต้องจากกรมการท่องเที่ยว ตรวจสอบข้อมูลบริษัทนำเที่ยวได้ทางเว็บไซต์หรือสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง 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 ซื้อทัวร์ปลอดภัยมั่นใจตรวจสอบได้
กรมพละศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาจัดการประกวดออกกำลังกายถวายแม่ของแผ่นดิน สิบสอง สิงหามหาราชินีขอเชิญชวนเด็กเยาวชนและประชาชนทั่วไปที่รักการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพร่วมประกวดร่วมชมและร่วมเชียร์ชิงเงินรางวัลกว่า ห้าแสน บาทพร้อมถ้วยรางวัลพบกันพุธที่ สิบสอง สิงหาคมนี้เริ่มตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปณสนามสุขพัชลาไสยสอบถามข้อมูลได้ที่ ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สาม ห้า เจ็ดกรมพละศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาจัดการประกวดออกกำลังกายถวายแม่ของแผ่นดิน
ทัวร์ลวงส่วนใหญ่จะใช้วิธีขายแพ็กเกจทัวร์ผ่านเว็บไซต์ทั้งๆที่บริษัทแจ้งปิดกิจการไปแล้ว ดังนั้นเพื่อป้องกันการตกเป็นเหยื่อเมื่อซื้อทัวร์ควรเลือกใช้บริการจากบริษัทที่ได้รับอนุญาตอย่างถูกต้องจากกรมการท่องเที่ยว ตรวจสอบข้อมูลบริษัทนำเที่ยวได้ทางเว็บไซต์หรือสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง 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 ซื้อทัวร์ปลอดภัยมั่นใจตรวจสอบได้ทัวร์ลวงส่วนใหญ่จะใช้วิธีขายแพ็กเกจทัวร์ผ่านเว็บไซต์ทั้งๆที่บริษัทแจ้งปิดกิจการไปแล้ว
สิบสอง สิงหามหาราชินีขอเชิญชวนเด็กเยาวชนและประชาชนทั่วไปที่รักการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพร่วมประกวดร่วมชมและร่วมเชียร์ชิงเงินรางวัลกว่า ห้าแสน บาทพร้อมถ้วยรางวัลพบกันพุธที่ สิบสอง สิงหาคมนี้เริ่มตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปณสนามสุขพัชลาไสยสอบถามข้อมูลได้ที่ ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สาม ห้า เจ็ดกรมพละศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาจัดการประกวดออกกำลังกายถวายแม่ของแผ่นดิน
ดังนั้นเพื่อป้องกันการตกเป็นเหยื่อเมื่อซื้อทัวร์ควรเลือกใช้บริการจากบริษัทที่ได้รับอนุญาตอย่างถูกต้องจากกรมการท่องเที่ยว ตรวจสอบข้อมูลบริษัทนำเที่ยวได้ทางเว็บไซต์หรือสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง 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 ซื้อทัวร์ปลอดภัยมั่นใจตรวจสอบได้ทัวร์ลวงส่วนใหญ่จะใช้วิธีขายแพ็กเกจทัวร์ผ่านเว็บไซต์ทั้งๆที่บริษัทแจ้งปิดกิจการไปแล้ว
สิบสอง สิงหามหาราชินีขอเชิญชวนเด็กเยาวชนและประชาชนทั่วไปที่รักการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพร่วมประกวดร่วมชมและร่วมเชียร์ชิงเงินรางวัลกว่า ห้าแสน บาทพร้อมถ้วยรางวัลพบกันพุธที่ สิบสอง สิงหาคมนี้เริ่มตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปณสนามสุขพัชลาไสยสอบถามข้อมูลได้ที่ ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สาม ห้า เจ็ดกรมพละศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาจัดการประกวดออกกำลังกายถวายแม่ของแผ่นดิน
ดังนั้นเพื่อป้องกันการตกเป็นเหยื่อเมื่อซื้อทัวร์ควรเลือกใช้บริการจากบริษัทที่ได้รับอนุญาตอย่างถูกต้องจากกรมการท่องเที่ยว ตรวจสอบข้อมูลบริษัทนำเที่ยวได้ทางเว็บไซต์หรือสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง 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 ซื้อทัวร์ปลอดภัยมั่นใจตรวจสอบได้ทัวร์ลวงส่วนใหญ่จะใช้วิธีขายแพ็กเกจทัวร์ผ่านเว็บไซต์ทั้งๆที่บริษัทแจ้งปิดกิจการไปแล้ว
สิบสอง สิงหามหาราชินีขอเชิญชวนเด็กเยาวชนและประชาชนทั่วไปที่รักการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพร่วมประกวดร่วมชมและร่วมเชียร์ชิงเงินรางวัลกว่า ห้าแสน บาทพร้อมถ้วยรางวัลพบกันพุธที่ สิบสอง สิงหาคมนี้เริ่มตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปณสนามสุขพัชลาไสยสอบถามข้อมูลได้ที่ ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สาม ห้า เจ็ดกรมพละศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาจัดการประกวดออกกำลังกายถวายแม่ของแผ่นดิน
ดังนั้นเพื่อป้องกันการตกเป็นเหยื่อเมื่อซื้อทัวร์ควรเลือกใช้บริการจากบริษัทที่ได้รับอนุญาตอย่างถูกต้องจากกรมการท่องเที่ยว ตรวจสอบข้อมูลบริษัทนำเที่ยวได้ทางเว็บไซต์หรือสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง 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 ซื้อทัวร์ปลอดภัยมั่นใจตรวจสอบได้ทัวร์ลวงส่วนใหญ่จะใช้วิธีขายแพ็กเกจทัวร์ผ่านเว็บไซต์ทั้งๆที่บริษัทแจ้งปิดกิจการไปแล้ว
สิบสอง สิงหามหาราชินีขอเชิญชวนเด็กเยาวชนและประชาชนทั่วไปที่รักการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพร่วมประกวดร่วมชมและร่วมเชียร์ชิงเงินรางวัลกว่า ห้าแสน บาทพร้อมถ้วยรางวัลพบกันพุธที่ สิบสอง สิงหาคมนี้เริ่มตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปณสนามสุขพัชลาไสยสอบถามข้อมูลได้ที่ ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สาม ห้า เจ็ดกรมพละศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาจัดการประกวดออกกำลังกายถวายแม่ของแผ่นดิน
ดังนั้นเพื่อป้องกันการตกเป็นเหยื่อเมื่อซื้อทัวร์ควรเลือกใช้บริการจากบริษัทที่ได้รับอนุญาตอย่างถูกต้องจากกรมการท่องเที่ยว ตรวจสอบข้อมูลบริษัทนำเที่ยวได้ทางเว็บไซต์หรือสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง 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 ซื้อทัวร์ปลอดภัยมั่นใจตรวจสอบได้
สิบสอง สิงหามหาราชินีขอเชิญชวนเด็กเยาวชนและประชาชนทั่วไปที่รักการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพร่วมประกวดร่วมชมและร่วมเชียร์ชิงเงินรางวัลกว่า ห้าแสน บาทพร้อมถ้วยรางวัลพบกันพุธที่ สิบสอง สิงหาคมนี้เริ่มตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปณสนามสุขพัชลาไสยสอบถามข้อมูลได้ที่ ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สาม ห้า เจ็ด อง สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สาม ห้า เจ็ด
ทัวร์ลวงส่วนใหญ่จะใช้วิธีขายแพ็กเกจทัวร์ผ่านเว็บไซต์ทั้งๆที่บริษัทแจ้งปิดกิจการไปแล้ว ดังนั้นเพื่อป้องกันการตกเป็นเหยื่อเมื่อซื้อทัวร์ควรเลือกใช้บริการจากบริษัทที่ได้รับอนุญาตอย่างถูกต้องจากกรมการท่องเที่ยว ตรวจสอบข้อมูลบริษัทนำเที่ยวได้ทางเว็บไซต์หรือสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง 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 ซื้อทัวร์ปลอดภัยมั่นใจตรวจสอบได้
กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาจัดการประกวดออกกำลังกายถวายแม่ของแผ่นดิน สิบสอง สิงหามหาราชินีขอเชิญชวนเด็กเยาวชนและประชาชนทั่วไปที่รักการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพร่วมประกวดร่วมชมและร่วมเชียร์ชิงเงินรางวัลกว่า ห้าแสน บาทพร้อมถ้วยรางวัลพบกันพุธที่ สิบสอง สิงหาคมนี้เริ่มตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปณสนามสุขพัชลาไสยสอบถามข้อมูลได้ที่ ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สาม ห้า เจ็ด
สนับสนุนโดย มุ่งมั่น พัฒนา ธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์กรมการท่องเที่ยว พรบการอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตของทางราชการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โปร่งใสชัดเจน สะดวก รวดเร็ว ถูกต้อง ตรงเวลา
ท่านผู้ชมคะรายการคัดข่าวเด่นค่ำคืนนี้นะคะเราจะมาสนทนากันกับท่านพงษ์อาจ ตรีกิจวัฒนกุลนะท่านเป็นรองเลขาธิการสำนักงานกพรและรักษาการแทนเลขาธิการกพรค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเรียนถามท่านพงษ์อาจนะคะในสำนักงานกพรหรือสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการของเราโดยบทบาทหน้าที่นะคะเรามีบทบาทหน้าที่ยังไงบ้างคะท่านคะ
ถ้าพูดถึงบทบาทหลักๆตามกฎหมายนะฮะเราก็ยังมีหน้าที่เสนอแนะในเรื่องเกี่ยวกับการปรับปรุงระบบราชการต่อคณะรัฐมนตรีนะครับก็คือมาดูแลเรื่องระบบนะฮะว่าทั้งวิธีทำงานเป็นอย่างไรระบบต่างๆเป็นอย่างไรทั้งงบมาอะไรอย่างเงี้ยหลายเรื่องเลยโดยหลักๆนะครับเป็นเรื่องของการเสนอแนะวิธีทำงานของราชการ
ค่ะแล้วหมายรวมไปถึงเรื่องของโครงสร้างในหน่วยงานราชการด้วยไหมคะท่าน
อ๋อรวมด้วยนะอันนั้นก็เป็นหัวใจเหมือนกันนะฮะนอกจากวิธีทำงานแล้วก็ดูเรื่องโครงสร้างด้วย
ค่ะ
ครับ
เห็นบอกว่าถ้าเกิดหน่วยงานราชการไทยจะมีการขอขยายโครงสร้างขยายกำลังพลเป็นหน้าที่ของกพรต้องเข้าไปทำอะไรคะท่านคะ
ก็ไปวิเคราะห์นะฮะคือเพราะสมมุติว่าสมมุติแต่ละกรมเขาจะมีเขาเรียกว่าหน่วยงานภายในเขาจะเป็นกองใช่ไหมวันนี้เขาบอกว่ากองที่เขามีอยู่ไม่เพียงพอเขาต้องการทำงานเพิ่มนั้นต้องงานเพิ่มขึ้นต้องมีกองเพิ่มขึ้นเขาก็จะส่งคำขอนะโดยกระบวนการที่เราเคยมีวางคือเขาต้องผ่านกระบวนของเขามาเข้ามาแล้วมาถึงสำนักกพลสำนักกพลเราก็เจ้าที่วิเคราะห์ก็จะวิเคราะห์คำขอของแต่ละส่วนราชการนะว่ามีความเหมาะสม
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ไหมที่จะให้เป็นกองขนาดนั้นงานหน้าหน้าที่มันซ้ำซ้อนกับงานกองอื่นที่เขามีอยู่แล้วหรือเปล่าใช่ไหมเราต้องมาวิเคราะห์พอวิเคราะห์เสร็จปั๊บเราก็มีคณะอนุกรรมการพัฒนาระบบราชการเกี่ยวโครงสร้างนี่ฮะทางด้านเศรษฐกิจก็มีหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเป็นประธานทางด้านสังคมกระทรวงที่เกี่ยวข้องด้านสังคมก็มีท่านรองวิษณุเป็นประธานก็เจ้าที่ของสำนักงานเราก็จะนำเสนอคณะแต่ละแยกสายเนี่ยนะฮะถ้าเป็นเรื่องเศรษฐกิจก็เท่าชุดท่านหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรนะฮะก็จะพิจารณาว่าเห็นชอบไม่เห็นชอบแล้วก็สุดท้ายก็เสนอเข้าคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการคือกพรชุดใหญ่ซึ่งมีท่านรองวิษณุเป็นประธานเอง
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
สุดท้ายเลยครับ
ค่ะเหมือนเราเป็นกองเลขานุการที่จะช่วยวิเคราะห์แล้วก็เตรียมข้อมูลให้คณะกรรมการนะคะ
วิเคราะห์ ใช่ครับใช่ครับ
นอกเหนือจากเรื่องของงานโครงสร้างนะคะเห็นบอกว่ากพรยังทำงานเหมือนกับเป็นเบื้องหลังในการขับเคลื่อนงานราชการอย่างเช่นการตั้งเป้าหมายในการทำงานตัวชี้วัดต่างๆ
ใช่ใช่ครับ
กพรเข้าไปช่วยยังไงบ้างคะท่านคะ
ก็ก็ไปชี้แนะเขาหลายเรื่องนะฮะว่าในการทำตัวชี้วัดเนี่ยโดยเฉพาะว่าหน่วยงานเขามีบทบาทอย่างนี้ควรจะทำเรื่องตัวชี้วัดวัดอะไร
อืม
นะฮะแล้วก็ไปเรื่องเรายังมีอุ้ยหลายเรื่องนะเช่นทำพัฒนาหน่วยงานเขาเราไปเอาเรื่อง พี เอ็ม คิว เอ ไปพัฒนาคนในองค์กรเขาว่าจะคิดยังไงจะพัฒนางานของเขาอย่างไรนะครับเพื่อจะโยงกับเรื่องของตัวชี้วัดนี่แหละฮะว่าในกรอบตัวชี้วัดเราจะประเมินผลเอาเป็นสาระสำคัญจะเอาเรื่องอะไรตัวไหนที่เขาเป็นงานหลัก
ค่ะ ค่ะ
สำนักงานปลเราก็จะบอกกรมเขาว่าตัวนี้เป็นเรื่องบทบาทหน้าที่ของกรมคุณนะคุณต้องเอาตัวนี้เป็นตัวหลักที่จะทำตัวชี้วัด เค พี ไอ
อืม
เราก็จะไปติดตามประเมินผลตรงนั้นนะครับ
ค่ะเรียกว่าทางกพรก็จะเป็นเหมือนหน่วยงานที่คอยเชื่อมโยงบูรณาการแต่ละหน่วยงานในการทำงานร่วมกันด้วยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับใช่ครับ
ค่ะแต่ว่าในภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับประชาชนทั่วไปหลายคนบอกว่าเอ๊ะกพรอาจจะไม่ได้ทำงานสัมผัสกับประชาชนทั่วไปใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ว่านับจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมเป็นต้นไปนะคะกพรจะมีบทบาทสำคัญในเรื่องของพรบฉบับหนึ่งที่มีผลกับประชาชนโดยตรง
ครับ ครับ
คือพรบอะไรคะท่านคะ
ถ้าเรียกกฎหมายคือพระราชบัญญัติ การอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตของทางราชการ
ค่ะ
นะครับตรงนี้ถ้าจะเล่าก็ขออนุญาตเล่าที่มาย้อนหลังนิดนึงนะครับว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้ยินเสียงบ่นจากภาคประชาชนจำนวนมากว่าเวลาไปติดต่อราชการแล้วโอ้โหกฎหมายของราชการมันยุ่งยากติดต่อก็ลำบากพอติดต่อแล้วขั้นตอนอะไรก็ไม่รู้กี่กว่าจะซัดเอกสารก็ไม่เยอะ
ค่ะ เอกสารก็เยอะ อะไรก็ไม่
ที่สำคัญบ่นอีกนะวันนี้บอกไปถึงบอกว่าขาดเอกสารชิ้นที่หนึ่งอ่ะพอกลับไปบ้านเอาชิ้นที่หนึ่งมาเออมีชิ้นที่สองอีกนะก็ต้องกลับไปกลับมานี่ไม่รู้กี่รอบนะฮะ
แน่ใจ จริงค่ะ
ตรงนี้เองเราก็ได้ยินเสียงบ่นว่าราชการเนี่ยสร้าง ความลำบากหรือความไม่สะดวกให้แก่ประชาชน
ค่ะ
นะครับนี้ที่ผ่านมาเราก็ได้ยินอีกอะว่าพอประชาชนเขาอยากได้ความสะดวกเขาไม่อยากมานั่งรอโอ้ยอะไรนะก็ต้องยอมเสียเงินซื้อความสะดวก
อ๋อใต้โต๊ะบ้าง
ใต้โต๊ะนะฮะนั่นแหละ
ช่วยเจ้าหน้าที่เบี้ยเลี้ยงเจ้าหน้าที่บ้าง
ใช่ครับนั่นแหละฮะก็เลยเป็นบ่อเกิดการทุจริตนะฮะ
อ๋อ เออค่ะ
ใช่อันนี้เป็นตัวตัวตัวสำคัญเลยนะฮะว่าเป็นตัวที่ทำให้ระบบราชการเราถูกมองในแง่ไม่ค่อยดี นะครับนั้นพอช่วงที่ท่านนายกรัฐมนตรีที่เข้ามารับมอบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะฮะมาเป็นนายกท่านก็ขับเคลื่อนเรื่องนี้นะท่านเห็นเลยเห็นตรงกันว่าระบบราชการเราไปสร้างความยุ่งยากให้ประชาชน
ค่ะ
นะฮะกฎหมายก็อนุญาตมีเยอะแยะเหลือเกินใช่ไหมไม่คล่องตัวไม่อะไรงั้นท่านก็เลยมาผลักดันกฎหมายฉบับนี้ที่ทางสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเขายกร่างรอไว้อยู่แล้วพอดีจังหวะกันคือพระราชบัญญัติการอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตทางราชการเนี่ยนะครับ นะฮะซึ่งซึ่งตัวกฎหมายเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญขออนุญาตเสริมต่อเลยกันนะฮะว่าในหลักการของพระราชบัญญัติฉบับนี้ก็ที่ที่ผมนำเรียนว่ามันมีประเด็นที่ประชาชนร้องเรียนไม่ความสะดวกใช่ไหมฮะ
ค่ะ สะท้อนมา ค่ะ
นั้นกฎหมายฉบับนี้ก็มาอุดตรงนี้ให้หมด ก็คือบอกว่าต่อไปนี้หน่วยงานที่จะทำเรื่องอนุมัติอนุญาตของประชาชนหรือเอกชนต่างๆเนี่ยนะฮะหัวใจสำคัญคือหนึ่งต้องทำเขาเรียกว่าคู่มือสำหรับประชาชน
ค่ะ คู่มือสำหรับประชาชนอ๋อมีอะไรบ้างคะคู่มือฉบับนี้
สำหรับประชาชนนะฮะ เนี่ยในคู่มือนี่กฎหมายเขียนเลยนะฮะว่า
ค่ะ
ในคู่มือฉบับนี้หน่วยงานต้องบอกให้หมดนะฮะว่าในเรื่องนั้นๆที่ประชาชนมาติดต่อมีขั้นตอนอะไรบ้าง แต่ละขั้นตอนใช้เวลาเท่าไหร่ ทั้งหมดแล้วใช้เวลากี่วันแล้วเสร็จนะฮะ
ค่ะ
เอกสารที่จะต้องใช้ในการยื่นเรื่องนั้นมีอะไรบ้างบอกให้หมดนะฮะพอบอกเสร็จแล้วค่าธรรมเนียมค่าใช้จ่ายต่างๆต้องบอกให้หมดด้วยว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะ อืม
นะครับนั้นพอกฎหมายเขียนอย่างนี้มันก็เลยเกิดความชัดเจน
ค่ะ
ถูกไหมฮะว่าประชาชนเขาพอเห็นคู่มือปั๊บเขาก็รู้เลยอ๋อเรื่องนั้นต้องใช้นั้นกี่วันถ้าใช้เอกสารอันนี้เนี่ยนั้นต่อไปนี้ราชการก็จะไปใช้ดุลพินิจ ไม่ได้ละเพราะทุกอย่างมันชัดเจนนะฮะ
ค่ะ
ความโปร่งใสมันเกิดขึ้น
ค่ะ
นะไอการที่จะไปจ่ายใต้โต๊ะก็เลยน่าจะน้อยลงใช่เพราะทุกคน
ไม่ต้องแล้วอืม
รู้หมดแล้วนี่ฮะ
ค่ะค่ะ
นะครับนะซึ่งกฎหมายก็เลยเขียนบอกว่าไอ้คู่มือสำหรับประชาชนเนี่ยทุกส่วนราชการจะต้องมีและพูดง่ายติดไว้ที่หน่วยงานตัวเองด้วยเลย
อืม
นะฮะประชาชนเวลาเข้ามาเขาได้เห็นคู่มือตัวนี้
ค่ะ
นะครับและในกฎหมายยังบอกว่านอกจากในเรื่องของคู่มือที่จะต้องทำแล้วถ้าบริการมาจะต้องใช้อิเล็กทรอนิกส์ก็ ลงอิเล็กทรอนิกส์ด้วย
ค่ะ
นะฮะตรงนี้มันก็จะเกิดประโยชน์แก่ประชาชนความโปร่งใส พูดง่ายประชาชนที่จะรู้ข้อมูลหมดและข้อเท็จจริงที่จะต้องทำนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งความจริงในส่วนของข้อมูลที่เราเผยแพร่ผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์ก็คือทางกพรเรามีเปิดเป็นเว็บไซต์ด้วยไหมคะท่านคะ
อ๋อใช่ครับเพราะอย่างนี้ฮะเราก็มองถึงประโยชน์ของประชาชนกับภาคเอกชนจะยิ่งได้รับคือ ถ้าเรามองว่าในกฎหมายบอกว่าเป็นคู่มือประชาชนที่อยู่ที่ทำงาน
ค่ะ
นั้นถ้าเอกชนประชาชนจะรู้อะไร ต้องเดินมาที่ทำงาน
โอ้
ใช่ไหมฮะนั่นเราก็บอกอันนี้ดีกว่าเพราะ
ก็ ขั้นตอนเยอะค่ะ
ส่วนราชการทำคู่มือที่เป็นเอกสารอะไรแล้วเนี่ยช่วยลงคีย์เข้าข้อมูลเว็บไซต์ของสำกพลให้ที
ทันสมัยกว่า
ใช่เพราะนั้นพอทุกคนคีย์คู่มือสำหรับประชาชนมาอยู่ในเว็บไซต์สำกพลแล้วใช่ไหมฮะนั้นต่อไปนี้ประชาชนเวลาเขาอยากรู้ว่าถ้าจะไปทำเรื่องนี้
ค่ะ ค่ะ
มีขั้นตอนอะไรบ้างใช้เวลาเท่าไหร่ต้องใช้เอกสารอะไร
ค่ะ
กดดูเว็บไซต์นี้ได้เลยนะฮะทุกคนก็ได้เตรียมเอกสารได้ครบถูกต้อง
อืมค่ะ ค่ะไม่ต้องไปที่หน่วยงานราชการให้เสียเวลาด้วยนะ
ใช่งั้นกดดูได้เลยนั่นก็พอดูปั๊บเอกสารต้องการอะไรก็เตรียมได้เลย
ค่ะ อืมค่ะอันไหนใช้ตัวจริงอันไหนใช้ตัวสำเนาก็จะได้รู้กันอ่า
นะฮะ ใช่สำเนากี่ชุดอะไรเงี้ยฮะบอกให้หมดเลย
ค่ะ
ตรงนี้เว็บไซต์ของสำนักกพลที่เรากำลังจะเปิดเผยและเปิดตัวนะฮะก็คือ
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท อินโฟ นะฮะดอท
ที
จี โอ ดอท ที เอช นะฮะ
ค่ะ
info คือ information นั่นนะฮะ
ค่ะ
ก็สามารถเปิดดูได้เลย
ค่ะ
ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท อินโฟ ดอท จี โอ ดอททีเอช
จี โอ ดอท ทีเอชครับ
นะคะบางทีท่านอาจจะอยู่ที่บ้านเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองนะฮะท่านก็สามารถเปิดดูคือมีความสะดวกเรียกว่ายึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง
ครับ ศูนย์กลางครับ
เพื่อให้บริการข้อมูลเหล่านี้นะคะ
ครับ
ช่วงท้ายนี้นะคะท่านรองพงษ์อาจอยากจะฝากอะไรกับท่านผู้ชมเกี่ยวกับพรบฉบับนี้เชิญค่ะ
ครับก็อยากฝากอย่างนี้ฮะว่าเมื่อประชาชนอย่าเพิ่งท้อใจที่อดีตที่ของราชการที่ทำมานะครับว่าที่ผ่านมาสำนักกพลเราก็ไปชี้แจงกับส่วนราชการแล้วก็หลายส่วนก็เห็นความสำคัญตรงนี้เขาก็มีกำลังใจที่จะทุ่มเททำงานนะฮะนั้นเมื่อประชาชนไปใช้บริการแล้วนะฮะในระยะแรกอย่างที่ผมกราบเรียนว่ามันอาจจะมีขลุกขลักบ้างเพราะเพิ่งเพิ่งเริ่มใช่ไหมฮะไม่เคยทำงั้นก็อาจจะขลุกขลักนะครับก็ลองใช้ไปก่อนนะครับแล้วก็ถ้า
เพิ่งเริ่มใช่
เกิดมีข้อผิดพลาดที่พอคุณประชาชนไปได้รับบริการจากส่วนราชการแล้วไม่เป็นไปตามคู่มือที่ส่วนราชการนั้นเขียนไว้เองนะครับเราก็มีช่องทางให้ท่านร้องเรียนโดยเว็บตัวเองนั้นเองด้วยนะคือเว็บตัวนั้นเขาก็จะร้องเรียนไปที่ส่วนราชการได้ได้โดยตรงด้วย
ค่ะ อืม
นะครับกับอีกอันหนึ่งเราก็ไปประสานกับสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
เว็บที่ใช้ทุกคนคงคุ้นฮะหนึ่ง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 สี่ตัวนะฮะแล้วเขาเปิดช่องให้สำหรับเรื่องของพรบอำนวยความสะดวกนี่คือกดสองสอง
สอบถามได้
สอบถามได้แล้วมีอะไรก็ชี้แจงรายงานไปได้ด้วยเลยนะครับตรงนี้เราก็เปิดช่องทางสื่อให้ทางอิเล็กทรอนิกส์ให้ด้วยเลยครับ
ค่ะ ค่ะเรียกว่าสะดวกสบายนะคะทั้งเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อินโฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะหรือว่าสายด่วน หนึ่ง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  ต่อ สองสองนะคะ
สองสองครับ
วันนี้ต้องขอบพระคุณท่านรองพงษ์อาจอย่างยิ่งค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเนื้อหาสาระดีๆในรายการคัดข่าวเด่นค่ำคืนนี้ค่ะดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ